วันนี้เราอยู่ที่สระ สระอะไรคะ สระอัว สระอัวที่เป็นยังไง เป็นยังไง อ่า สระอัวที่เป็นยังไงคะ ลด เออ เก่งมากค่ะ ขอบคุณพี่มัด ลดรูป ลดรูปตัวไหนไปล่ะคะ อ่า ไม่หันอากาศออก แต่ยังคงเหลืออะไรคะ วอแหวนเช่นคำว่าอะไรบ้าง อ่าคำว่าอะไร เราเรียนมาตราแม่ แม่อะไรไปอันที่หนึ่ง แม่กงกับแม่กลไปแล้ว ไหนลองยกตัวอย่างสองแม่นี้ให้ครูจอยดูหน่อยสิว่าสระอัวลดรูปเป็นอย่างไร อ่ะยกมือตอบว่าคำไหน อ่ะพี่หนูดีค่ะ ตออัวตัวตัวนอ ตวนใช่ไหมคะ อ่ะโอเค ตวน ตออัวตัวตัวนอ ตวนใช่ไหมคะ อ่ะตวน แอนครูใส่แบบนี้ไปถูกไหมคะ ไม่ถูก ไม่ใส่แล้วเพราะมีตัวสะกด จะลดรูปไม้หันอากาศไป แต่ยังคงวอแหวนไว้ มีไหนมีคำอื่นอีกไหมคะ อ่ะน้องแอนคำว่าอะไรดีคะ คำว่าอะไรดี คำว่าอะไรดี อะไรนะคะ ดวน อ่า ดวนใช่ไหมคะ อ่ะสะกดยังไงดวน สะกดยังไงเอ่ย อ่าขอบคุณพี่แอนค่ะ ถูกต้อง กวม กวม กออัวกัว กัวมอกวม กำกวม บวม บวม บออัวบัว บัวมอบวม เท้าบวม อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ กวม กออัวกัว กัวมอกวม กำกวม บวม บออัวบัว บัวมอบวม เท้าบวม กำกวม เท้าบวม อ่ายอดเยี่ยมค่ะอ่านเองเลยหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม อ่าย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
ร่างท้วม ร่วมมือ สวมเสื้อผ้า ส้วมสะอาด
อ่ายอดเยี่ยมค่ะไปรอที่โต๊ะนะคะ อ่ะอันนี้ลูก
กำกวมเท้าบวมต้วมเตี้ยม ผ้านวม รวมนับ น้ำท่วม ร่างท้วมร่วมมือ สวมเสื้อผ้าส้วมสะอาด
อ่ายอดเยี่ยมค่ะพี่เจ ให้ สงบเงียบแล้วก็ฟังเสียงคุณครูจอยนะคะ คำว่า กำกวม กำกวม คำที่สามคำว่าอ่าดูปากครูจอยนะ ต้วมเตี้ยม คำที่สาม ต้วม เตี้ยม ต้วม เตี้ยม รวมนับ ผ้านวม ร่วมมือ ส้วมสะอาด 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 ผ้า สวัสดีค่ะ นางสาวพิมพิภาคำจริงนะคะหรือว่าครูจอยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นประจำชั้นอยู่ชั้นป หนึ่งทับหนึ่งนะคะสอนวิชาภาษาไทยค่ะซึ่งเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นการสอนโดย กระบวนการบันไดทักษะสี่ขั้นนะคะซึ่งซึ่งแต่ละขั้นนะคะก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการสอนให้เด็กๆสะกดคำผันวรรณยุกต์นะคะพอขั้นที่สองเราก็จะให้เด็กๆอ่านคำนะคะ อ่านคำแล้วก็อ่านกลุ่มคำหรือบางบางตอนบางครั้งก็จะมีนิทานเนี่ยค่ะโดยที่คุณครูก็ต้องเป็นคนอ่านนำก่อนนะคะอ่านนำจนนักเรียนอ่านตามจนคล่องแล้วจากนั้นก็ให้เขาอ่านเองนะคะพอเขาอ่านเองเริ่มได้ จากนั้นในเสร็จขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นขั้นที่สามคือการคัดลายมือนะคะซึ่งการคัดลายมือก็จะเป็นเหมือนกันเน้นย้ำซ้ำทวนเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยที่ก่อนที่นักเรียนจะมาส่งคุณครูครูจอยก็จะให้นักเรียนฝึกอ่านก่อนนะคะถ้ามีเวลาครูจอยก็จะเรียกมาอ่านทีละคนด้วยแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการวัดผลและประเมินผลนะคะก็คือขั้นเขียนตามคำบอกนั่นเองนะคะซึ่งทั้งสี่ขั้นตอนเนี่ยนะคะเราจะทำ ครบทุกขั้นตอนในหนึ่งชั่วโมงหรือถ้าเป็นป หนึ่งเราก็อาจจะยืดหยุ่นได้นะคะเพราะว่าเป็นครูประจำชั้นก็อยู่กับเด็กอยู่แล้วก็อาจจะไม่เกินสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริบทของผู้เรียนด้วยว่าเด็กห้องนั้น มีพัฒนาการอ่านการเขียนที่เป็นยังไงทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆทำมาตั้งแต่ตอนเปิดเทอมเราทำแบบนี้ค่ะทุกวันทุกวันเพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของเด็กค่ะอย่างน้อยๆเด็กก็จะได้รู้จัก สะกดคำที่ถูกต้องนะคะยิ่งยิ่งป หนึ่งวางรากฐานไป ให้นะคะต่อยอดไปถึงป สอง ป สาม เด็กก็จะได้ภาษาไทยที่ค่อนข้างคล่องขึ้นเรื่อยๆตามศักยภาพของเด็กๆค่ะซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะเป็นของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรนะคะแล้วก็เราก็ได้รับการดูแลจากโครงการนะคะจากครูก้อยนะคะมาเป็นอย่างดีมีการนิเทศติดตามแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องค่ะจนประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ก็เราทำจริงจังมาหลายปีมากแล้วค่ะก็จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ